เดินมาดูน้ำที่เขื่อน ดูน้ำมากไหม ว่าจะเอากัดมาดัก น้ำไม่มาก เดินมาดูว่าน้ำขึ้นแค่ไหนแล้ว น้ำไม่มาก ไม่รู้ใครเก็บเอื้องทิ้งลงมา โอ้ รอยแต่งกลองกัดตรงไหน เมื่อก่อนผมแต่งอยู่กลองนั้น นี่รอยไม่รู้ใครแต่งสงสัย นี่ดูว่าเผื่อปลาขึ้น เอากัดมาดัก ที่เขื่อนใกล้บ้านหน้าบ้าน น้ำไม่มาก เห็นฝนตกทุกวันแต่ว่าไม่มาก นี่ก็มืดมาอีกแล้ว โอ้ นี่ไม่รู้กัดก็เอาขึ้นมาทิ้งไว้เต็มบท นี่กัด ไม่รู้ของใคร เอาขึ้นมาทิ้งเอาไว้บนปูนนี้ แหกหมดแล้วเหรอ ได้ กัดได้แล้ว ไม่รู้ของใคร เอามาทิ้ง มืดฝน สงสัยจะตกอีก ว่าจะได้ยางแต่คืนนี้ไม่รู้ได้กรีดอีกไหมยาง ว่าจะมาหาปลา จะเอากัดมาดัก แต่ว่าเนี่ยไม่รู้ของใคร เห็นเอาขึ้นมาทิ้งเอาไว้บนนี้ บนปูน แหกหมดแล้ว น้ำแห้ง เมื่อวันก่อนน้ำมากขึ้นเต็มบนปูนนี้ นี่แห้งลงแล้ว ฝนก็มืด มืดฝนจังเลย ไม่นานก็ตกอีก เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เผื่อฝนตก ว่าลงมาดูน้ำก่อนจะเอากัดมาดัก น้ำไม่มากก็ค่อยดัก จะเดินช้าเดี๋ยวฝนตกใส่อีก